สวัสดีครับ สืบเนื่องจากว่ามีคำถามจากทางบ้านถามเข้ามากันหลายคนเลยว่าเราสามารถเอาแบตเตอรี่จากรถ EV เนี่ยมาต่อเข้า Inverter เพื่อเอาแรงดัน 220 โวลต์ไปใช้ในบ้านได้ไหมนะครับ มันก็มีทั้งที่แบบทำได้เลย และก็แบบที่ไม่สามารถทำได้เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ รุ่นที่สามารถทำได้เลยก็ตระกูลพวก D 50 กิโลวัตต์ขึ้นไปหรือ 30 กิโลวัตต์พวกนี้มันจะรับ ไฟจากแบตเตอรี่เป็นแบบ high volt ตั้งแต่100ไปปลายจนถึง 600 โวลต์ พวกนี้สามารถต่อไฟแบตจาก EV เข้าได้เลย กับเครื่องรุ่นทั่วไป อย่างเช่นตัวนี้และก็อีกหลายๆรุ่น 6.2K 10.2K หรือ 11K ซึ่งเป็น hybrid inverter ทั่วๆไปเนี่ยเราไม่สามารถเอาแรงดันจากแบตเตอรี่ EV เนี่ยมาต่อเข้า PV ได้เลยดื้อๆนะครับ มันจะต้องให้เครื่อง run ซะก่อน เหตุผลที่ไม่สามารถต่อเข้าเลยเนี่ยได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้วเกี่ยวกับงานซ่อม Inverter Hybrid On Off Grid ของ Solis กระแสเข้าฝั่ง PV เยอะเกินไปทำให้ IGBT ช็อต MOSFET ระเบิดได้ เพราะว่ากระแสมันพุ่งเข้าเยอะเกินไปนะครับกระแสที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์กับกระแสที่มาจากแบตเตอรี่ EV มันคนละอย่างกันเลย กระแสที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ถึงแม้จะต่อมา 20-30 แอมป์มันก็อยู่แค่นั้น 20-30 แอมป์ไม่พุ่งเกินไปกว่านั้น แต่กลับกันนะครับกระแสที่มาจากแบตเตอรี่ EV มันมหาศาล 4-500 แอมป์อย่างเงี้ยคุณมาต่อเข้า PV อย่างเงี้ยพังแน่นอนนะครับ Inverter Hybrid ทั่วไปพังแน่นอนถ้าไม่ได้ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกนะครับแต่ทีนี้เรามีวิธีจะต่อได้ไหมถ้าอยากต่อจริงๆ มันมีวิธีที่จะต่อได้นั่นก็คือต้องทำให้เครื่อง run อยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็คือเครื่องไฮบริดจะต้องทำงานอยู่ก่อนแล้ว เพื่อที่จะให้ capa ภายในเครื่องเนี่ยมีแรงดันซะก่อนนะครับ ถ้าเราต่อแบตเตอรี่เข้า PV เลยเนี่ย แรงดันภายใน capa มันยังเกือบจะเป็น0 โวลต์อยู่ มันไม่มีประจุ เพราะฉะนั้นเวลาเราต่อแบตเข้ามันจะเกิดการกระชากกระแสอย่างรุนแรงทำให้ไดโอดฝั่ง MPPT และ IGBT ฝั่ง MPPT มันช็อตได้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะทำอย่างนี้ก็คือให้เครื่อง run อยู่ก่อนนะครับ โดยการหาแบตเตอรี่อาจจะลูกเล็กๆก็ได้ 48 โวลต์มาต่อเข้าฝั่งแบตเตอรี่ก่อน แล้วก็เปิดสวิตช์ให้เครื่อง run จนกว่าเครื่องจะ run สมบูรณ์ก็คือมี AC out ออก เมื่อมี AC out ออกณขณะนั้น capa ด้านในเครื่องมันจะมีแรงดันอยู่ 380-400 โวลต์ เห็นไหม มันจะไม่เป็น 0 โวลต์แล้ว เมื่อมีแรงดันประจุอยู่ใน capa ก่อนแล้ว เราจึงจะสามารถเอาไฟDC High Volt ซึ่งมาจาก EV เนี่ยต่อเข้า PV นะครับ แบบนี้เครื่องจะไม่พัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งกระแสและแรงดันที่มาจากรถ EV มันค่อนข้างสูง เวลาถ้าเครื่องทำงานผิดพลาดนะครับ มันจะค่อนข้างเสียหายหนักและก็อันตรายพอสมควร ก็ไม่แนะนำหรอกแต่ถ้าใครจะทำจริงๆ ก็หาเบรกเกอร์ดีๆ แล้วก็ฟิวส์ใส่ฝั่ง PV ไว้ด้วย แล้วก็รู้ไว้เลยว่าถ้าต่อ Battery EV มาเข้า PV ถ้าเครื่องช็อตเมื่อไหร่ไม่ต้องถามหาช่างแล้วทิ้งอย่างเดียว รับรองช็อตหนักแน่นอนนะครับ ถ้าเครื่องช็อตนะอันนี้ก็เอามาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าสู่กันฟังสำหรับคนที่กำลังหาวิธีต่อ Battery จากรถ EV มาเข้า Inverter เพื่อที่จะเอาไฟ 220 ไปใช้งานก็ระวังกันด้วย มันต่อได้นะครับ ย้ำอีกทีถ้าคุณจะต่อคุณอย่าต่อเลย ถ้าต่อเลยแบบเครื่องไม่ได้ run มาก่อนพังแน่นอนนะครับ กระแสเข้าพุ่งเข้าเยอะเกินไป แล้วก็ถ้ามดจิ้งจกเข้าตอนที่เครื่อง run จาก แบตรถ EV อยู่รับรองเสียหายหนักแน่นอน แล้วก็อาจจะ ต้องทิ้งอย่างเดียว แทบจะซ่อมอะไรไม่ได้ เพราะกระแสมาสูงมากช็อตเนี่ยรับรองอาร์คกันกระจุยกระจายเต็มเครื่องนะครับ มันจะไม่เหมือนจากกระแสกับแรงดันที่มาจากแผง แค่กระแสกับแรงดันที่มาจากแผง ถ้ามันอาร์คหนักจริงๆเนี่ยก็แทบจะบางเคสซ่อมไม่ได้ก็มี แต่ถ้ามาจากรถไฟฟ้ารับรองแทบจะไม่ต้องถามหาช่างนะครับ กระจุยกระจายแน่นอน อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ